พอเช้าไปเทศวิทยุแล้ว เทศเรื่องสุรา เรื่องเหล้า เพื่อให้เกิดความสำนึก จะได้งดสุรางดสิ่งเสพติด พ่อสูบบุหรี่ดื่มสุรา ลูกชายมันก็ไปกินยาบ้า เลยบ้าไปหมด อันนี้ถ้าพ่อเลิกสูบบุหรี่เลิกเหล้าพูดกับลูกมันก็ง่าย แล้วมันก็เป็นตัวอย่างอยู่ในตัวแล้ว บางครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่สูบบุหรี่ ลูกออกมาก็สมองพิกลพิการไปตามๆเพราะว่าพิษบุหรี่ที่เข้าไปในเลือดของพ่อ เลือดของแม่แล้วมันไปสร้างลูก ลูกก็เป็นโรคสมองเสื่อมปัญญาทรามออกมาไม่เรียบร้อย เราไม่ไม่ค่อยคิดก็ไม่รู้แต่คิดแล้วก็จะเห็นว่าอ๋อมันเป็นพิษเป็นภัย เลิกเสียบ้างก็สบาย บุหรี่ซองหนึ่งตั้งสี่สิบเดี๋ยวนี้ เอาเงินสี่สิบบาทไปซื้อนมก็ได้ซื้อขนมกินกันได้หลายคน แต่ไปซื้อบุหรี่โรซีสูบก็สูบคนเดียว แต่ว่าโทษมันไม่ได้รับคนเดียว เพราะนั่งสูบตรงไหนพ่นควันออกไปไปเข้าจมูกคนอื่น ทำให้คนอื่นได้รับโทษจากควันบุหรี่นั่นด้วย ตัวเองได้รับแล้วยังส่งให้เมียรับลูกรับ รับกันหมดทั้งครอบครัว แต่สูบในรถยนต์ก็ติดไปในรถยนต์ ก่อนว่าผมยาวนั่งรถยนต์ ไอ้ควันบุหรี่มาติดผมไป ไปถึงบ้าน มันติดกันได้ แต่เลิกแล้วก็สบายเลิกเหล้าก็สบายเลิกไอ้เลิกชั่วชั่ว เลิกให้หมดแล้วมันก็สบาย ไม่มีปัญหา